สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนท้องทะเลนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองนะครับผมลุ้นรับ skin มากมายเลยนะครับผมก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองสุ่มห้าครั้งใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมขนเอากรอบโปรไฟล์มานะครับผมเป็นกรอบโปรไฟล์ท้องทะเลเนาะหนึ่งกรอบนะครับผมแล้วก็ skin นะครับผมทั้งหมดเจ็ด skin ด้วยกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละ skin ก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม skin แรกเป็น skin ของทาร่านะครับเป็น skin นี้นะครับ limited สีส้มนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ skin ที่สองเป็น skin ของไอรีนะครับผม limited สีส้มเหมือนกันนะครับ
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความมืด
skin summer นะครับ ต่อไป skin ที่สามเป็น skin ของแกรกนะครับผม limited สีส้มนะครับ skin นี้ skin ที่สี่เป็น skin ของแอนเนตนะครับผม limited สีส้มเหมือนกันก็จะเป็นเซตของ skin summer นะครับ skin ที่ห้าเป็น skin ของลอเรียลนะครับผม limited สีส้มเหมือนกันเลย skin ที่หกเป็น skin ของอ้อยนะครับ limited สีส้มเหมือนกัน
กรงเล็บมังกร อยากลองจับดูไหมล่ะ
และ skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin ของลาวิลนะครับผมเป็น skin Seaside Surfer นะครับ limited สีส้มนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ็ด skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับตาเชิญท่าเต้นนะครับผมนี่เลือกรับท่าเต้นหนึ่ง หนึ่งตัวไปเลยนะครับผมมีของแอนเนตนะครับแกรกนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อไปเป็นการเชิญส่วนประกอบ skin ของซัมเมอร์นะครับผมเป็นเอ่อน่าจะเป็นผมน่าไม่แน่ใจว่าเป็นของไอรีหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็น skin ซัมเมอร์เหมือนกันนะครับผม อ่าต่อไปเป็นแว่นแมวน้อยนะครับผมแล้วก็ดาบของไอรีนะครับผมรวมไปถึงตาเชิญส่วนประกอบ skin ของลาวิลด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็ดน้อยนะครับตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองก็สำหรับเป็ดน้อยนะครับผมเราสามารถสะสมแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะก็อย่างเช่นกรอบโปรไฟล์นะครับผมหกสิบแปดเป็ดเลยนะครับผมส่วนอ้อยใช้อยู่ที่ยี่สิบสองนะครับผมลอเรียลยี่สิบสองเนาะไอรียี่สิบสองเหมือนกันแกรกนะครับผมแอนเนตแล้วก็ลาวิลใช้อยู่ที่อย่างละสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมส่วนประกอบ skin ใช้อยู่ที่อย่างละห้านั่นเองนะครับ อ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู rate ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับวงแหวนท้องทะเลตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับในการเล่นแต่ละครั้งอยู่ที่สามสิบคูปองหรือว่าห้าคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม rate แบบต่ำมากๆเลยโอกาสได้นี่คือแทบไม่มีเลยเนาะส่วน skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็ดน้อยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประกอบ skin ท่าเต้นหรือว่ารูปโปรไฟล์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเอฟเฟกต์แล้วก็อีโมจิอยู่ที่ สามสิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอกาสออกเป็ดก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่า rate มันค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสุ่มจนกว่าจะแลก skin ได้หนึ่ง skin เลยนะครับผมซึ่ง skin ที่ผมเล็งไว้นะครับผมก็คือผมเล็งไว้ก็คือ skin ของ แอนเนต skin นี้นะครับเป็น skin summer นะครับผม ก็ผมหวังว่าจะไม่เกลือนะครับคลิปนี้ <laughs> ตอนนี้ผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามคัมภีร์ขั้นสูงมาดูกันว่าเราจะเก็บเป็ดให้ครบสิบเจ็ดเป็ดเนี่ย จะต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์ขั้นสูงนะครับมาลุ้นกันมาผมสุ่มเลยนะครับสุ่มห้าครั้งแรกนะครับผมจัดไปเลยใช้ยี่สิบห้าคัมภีร์ขั้นสูง จะได้เป็ดกี่ตัวมาลุ้นกัน โอ้โหครั้งแรกได้สามเองนะครับผมคือมาถึงก็ประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับผมสุ่มต่อนะครับผมอีกห้าครั้งนะครับผม ห้าครั้งครั้งที่สองจะได้กี่ตัว อ่ารอบนี้ได้ห้าตัวนะครับผมอ่าต่อไปสุ่มห้าครั้งต่อนะครับห้าครั้งครั้งที่สามนะครับ ก็จะครบสิบห้าครั้งแล้ว อ่าอุ้ยรอบนี้เป็ดออกเยอะนะครับผมออกทีเดียวห้าชิ้นเลยนะครับล็อกนี้เนาะ หก เจ็ด แปดครับได้มาแปดนะครับผมอ่าถือว่าโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สิบหกแล้วโอ้โห ถือว่าโอเคเลยแรกๆเนาะที่ผมสุ่มเมื่อกี้ห้าครั้งรอบที่หนึ่งอะคือออกน้อยมากออกแค่สามตัวเองเนาะพอมารอบที่สามออกเยอะมากเลยนะครับถือว่าชดเชยกันไปนะครับผมมาต่อไปผมสุ่มครั้งเดียวแล้วกันนะครับผมเพื่อมาลุ้นหนึ่งตัวของเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่ารอบนี้ มาครับผมได้ไหม อ่าได้นะครับผมครบสิบเจ็ดพอดีนะครับผมเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยเนาะตอนนี้ผมมีเหลืออยู่ที่ห้าสิบสามคัมภีร์ขั้นสูงนะครับจากหนึ่งร้อยสามสิบคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองก็ผมใช้ไปทั้งหมดแปดสิบคัมภีร์ขั้นสูงนะครับได้เป็ดมาทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะครับผมก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมจัดไปผมแลกเป็น skin ของแอนเนตนะครับ skin ที่ผมเล็งไว้นะครับ skin นี้ ได้มาแล้วสวยงามนะครับ skin นี้นะครับผมชุดบิกินี่เลยนะครับ อย่างสวยเลย skin นี้ โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม โอเคก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพลอยด้วยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ